สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ วันนี้เรามีพนักงานขายคนใหม่นะคะ มาช่วยเราขายนะคะ เชิญค่ะ คุณยาย คุณยายขายอะไร
อ่า ขายกระเป๋านะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ใบนี้สวยใบใหญ่แล้วก็ใบกลางนะคะ
ซื้ออะไร
สวยมากเลยค่ะ
ขายขายให้ลูกค้าเท่าไหร่ดีคุณแม่
อ่าใส่อ่าโอ้สองใบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยสี่ร้อยเก้าเก้านะคะ เป็นสองใบค่ะนะคะ สนใจติดต่อได้นะคะ
ถูกสุดๆอ่าโชว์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 คุณลูกค้าสิ
สวยมากค่ะถูกถูกสุดๆนะคะ เจอนะโอ้โหเนี่ย
โชว์ใกล้ๆโชว์ใกล้ๆ
โอ้โหสวยมากเลยโอ้โหนี่สวยค่ะนี่ใบแถม
อันนี้ใบแถมนะคะ ใบลูก
อันนี้ใบแม่ <laughs> สวยไหมคะอืมใส่อะไรได้ทุกอย่างเลยมีซิป เนี่ยรูดได้หนึ่งสองสามนะคะ อันนี้ก็หนึ่งสองสามมาซิปมีสามที่นะคะ สวยมากเลยค่ะ สนใจติดต่อได้นะคะ
แม่แถมลูก
ลูกอ่าแถมลูกอ่า
แม่ แถมลูกอ้าว แม่แถมลูกอ้าวแม่แถมลูก
แถมลูกค่ะสวย แถมลูก <laughs> สาธุ
เออ
วัยรุ่น TikTok ยาวไปยาวไป เจับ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 คนโสดอยู่ไหนยาวไป